โปเกมอนโอเมก้ารูบี้ พากย์ไทยจริงๆนะ ตอนที่ ยี่สิบห้า เซนริ พ่อผู้แสวงหาพลัง โทกะซิตี้โปเกมอนยิม ลีเดอร์ เซนริ ชายผู้แสวงหาพลัง โย่ หนทางสู่แชมป์เป็นไงบ้าง ยูกิคุง ประตูของยิมนี้จะเปิดก็ต่อเมื่อเธอเอาชนะเทรนเนอร์ที่รออยู่ โอ้ แต่ประตูในห้องนี้เปิดไว้อยู่แล้ว อย่าโจมตีฉันล่ะ เทรนเนอร์ของโทกะยิมจะใช้ของที่หลากหลาย ประตูทางซ้ายจะพาไปยังห้องแห่งความเร็ว ส่วนประตูทางขวาจะพาไปยังห้องแห่งความแม่นยำ ชื่อห้องจะติดอยู่ที่ประตูนั่นแหละ เลือกให้ดีๆนะ พอเธอเลือกประตูเสร็จแล้ว ก็ลุยเลย
ฮิฮิฮิ นี่คือห้องความแม่นยำ มันค่อนข้างเลวร้ายเลยนะ ตอนที่ทุกการโจมตีเข้าเป้าโดยไม่พลาดน่ะ นายเหนือกว่าฉันซะอีก ยังมีเทรนเนอร์ที่น่ากลัวรอนายอยู่ข้างหน้า ห้องป้องกันอยู่ทางซ้าย ห้องการฟื้นฟูอยู่ทางขวา ไม่ว่าจะเลือกทางไหน พลังโจมตีของโปเกมอนนายก็จะถูกทดสอบ
ความสามารถในการโจมตีก่อนคู่ต่อสู้ จะทำให้ได้เปรียบในการ battle อย่างมาก เห็นด้วยเปล่า เป็นการ battle ที่งดงามมาก ทีนี้ก็ไปห้องต่อไป ห้องที่นายจะพบกับความท้าทายใหม่รออยู่ ห้องซ้ายคือห้องไม่ลดสถานะ ห้องขวาเป็นห้องแห่งการป้องกัน อย่าเสียเวลาในการพยายามจะลดสถานะของโปเกมอนฉันเลย สถานะโปเกมอนของฉันไม่ได้ลดลง แต่ฉันก็ยังแพ้ ห้องต่อไปคือห้องพละกำลัง นายจะทนต่อพลังอันเหี้ยมโหดไหวไหม
ยิ่งพลังป้องกันของโปเกมอนฉันสูงเท่าไหร่ ฉันก็จะยิ่งประหม่าในการโจมตีมากขึ้นเท่านั้น พลังป้องกันของพวกเรายังไม่พอ ฉันว่านายได้สอนบทเรียนที่มีค่าให้ฉันแล้วล่ะ เชิญเลย ประตูทางซ้ายจะพาไปห้องพละกำลัง ห้องทางขวาจะเปิดสู่ห้อง One Hit เค โอ ทั้งสองห้องล้วนมีเทรนเนอร์ที่ช่ำชองการจู่โจม
พอคิดว่าเรากำลังจะชนะ คู่ต่อสู้ก็ฟื้นฟู เอช พี ซะงั้น เป็นความรู้สึกที่เลวร้ายเลยล่ะ ฉันว่าให้นายสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่า ถึงกับฟื้นฟู เอช พี ไม่ทัน พลังโจมตีรุนแรงเหลือเกิน ฉันควรจะคาดหวังไม่น้อยจากลูกชายของยิมลีดเดอร์ของเราอะนะ แหม นั่นยังไม่ใช่เรื่องทั้งหมดหรอก ความสามารถของเทรนเนอร์คือผลลัพธ์ของความพยายามและการฝึก ฉันแพ้นายเพราะว่าฉันยังพยายามไม่มากพอ เชิญเลย ต่อไปเป็นห้อง One Hit เค โอ ฉันจะไม่ออมมือให้ แค่เพราะนายเป็นลูกของลีดเดอร์หรอกนะ ฉันจะแสดงให้เห็นว่าการที่โปเกมอนโดน critical มันน่ากลัวขนาดไหน พลังของนาย นายนี่มันของจริง พ่อของนายเก่งสุดๆเลยล่ะ แกเป็นเทรนเนอร์ที่คู่ควรได้รับความนับถือ และฉันสัมผัสถึงความเก่งในตัวนายเหมือนกับในพ่อของนาย หวังว่านายจะสร้างสุดยอดการ battle ระหว่างพ่อลูกนะ
ยิมลีดเดอร์ของเราบอกให้เราทุ่มสุดตัวเพื่อจัดการนาย แม้ว่านายจะเป็นลูกของลีดเดอร์ก็ตาม แต่ฉันใส่สุดแล้วนะ การใช้โปเกมอนของนายทำให้ฉันนึกถึงสไตล์ของพ่อนายเลย นายไปต่อได้ ยิมลีดเดอร์ ไม่สิ พ่อของนายกำลังรออยู่
อืม ลูกสะสมเข็มกลัดได้สี่อันแล้วสินะ งั้นก็ตามสัญญา เราจะโปเกมอน battle กัน ยูกิ พ่อมีความสุขมากจนเกินจะบรรยายได้ ได้ battle จริงๆจังๆกับลูกชายตัวเองแบบนี้ แต่ battle ก็คือ battle พ่อจะใช้พลังทุกอย่างที่มีในฐานะ gym leader เพื่อเอาชนะ ลูกก็ควรทุ่มสุดตัวเหมือนกันนะ ยูกิ
ต่อไปจะเป็นการ battle ระหว่าง gym leader เซนริปะทะเทรนเนอร์ยูกิจากมิชิโร่ทาวน์เริ่ม battle ได้
เทคคิง ฉันเลือกนาย จูคาย ฉันเลือกนาย จูคาย Mega Drain เทคคิง ใช้ท่าหาว จูคาย Mega Drain
เทคคิงหมดสภาพการต่อสู้
กลับมาก่อนจูคาย เซอร์ไนท์ฉันเลือกเธอ ยารุคิโมโนะฉันเลือกนาย เซอร์ไนท์ไซโคคิเนซิส
ยารุคิโมโนะหมดสภาพการต่อสู้
เทคคิง ฉันเลือกนาย เซอร์ไนท์ไซโคคิเนซิส เทคคิง ใช้ท่ากลาง เซอร์ไนท์กลับมาก่อน แกรน่าฉันเลือกนาย ไกรหน้าใช้ท่ากัด
เทคคิงหมดสภาพการต่อสู้ เทรนเนอร์ยูกิจากมิชิโร่ทาวเป็นผู้ชนะ
ฮะ เป็นไปไม่ได้ ราคุไรกำลังวิวัฒนาการ ราคุไรวิวัฒนาการเป็นไลโวลต์ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่พ่อแพ้ลูกเหรอ ลูกมาไกลจริงๆ ก็คงตามนั้นแหละนะ พ่อจะมอบสิ่งนี้ให้ลูกนะ ยูกิได้รับเข็มกลัด balance จากพ่อ มีเข็มกลัดนั้นจะทำให้โปเกมอนเลเวลหกสิบลงไปเชื่อฟังลูก แม้ว่าลูกจะแลกเปลี่ยนพวกมันมาก็ตาม โปเกมอนที่เรียนรู้ท่า เอช เอ็ม โต้คลื่น ก็จะสามารถเดินทางบนน้ำได้แล้วเหมือนกัน และนี่เป็นของขวัญให้ลูกนะ ยูกิ พ่อมั่นใจว่าลูกจะใช้มันอย่างดี ท่าล้างแค้น เป็นท่าที่จะแก้แค้นให้โปเกมอนในทีมที่หมดสภาพ พลังจะเป็นสองเท่าถ้าโปเกมอนของเธอใช้ท่านี้ต่อจากเพื่อนในทีมที่หมดสภาพทันที พ่อหวังว่าลูกกับโปเกมอนของลูกจะขยันมากพอที่จะใช้มันอย่างชาญฉลาด <sighs> ในฐานะยิมลีดเดอร์ พ่อแสดงออกไม่ได้ว่าหงุดหงิดขนาดไหน แต่ในฐานะพ่อ พ่อทั้งมีความสุขและก็เศร้าหน่อยๆ รู้สึกแปลกๆ ไม่เอาน่ายูกิ แล้วเจอกันใหม่ในเส้นทางของลูกนะ ป่ะ ออกไปข้างนอกกัน
อ่า ยูกิ เซนริซัง ไม่ได้เจอทั้งสองคนมาสักพักเลย บังเอิญจัง ผมเพิ่งกลับมาเอาของที่ลืมไว้ที่บ้านพ่อกับแม่ครับ
ดูเหมือนเธอจะฝึกฝนอย่างหนักเลยนะ มิสุรุคุง เห็นได้ชัดเจนโดยไม่ต้อง battle เลยล่ะ
จ้ะ จริงเหรอครับ คิดแบบนั้นจริงๆเหรอครับ ฮิฮิ ขอบคุณครับ ผมดีใจมากเลยที่คุณบอกอย่างนั้น
ก็อย่างที่เห็น สภาพของมิสุรุดีขึ้นทุกด้าน ทั้งหมดต้องขอบใจเธอและพ่อของเธอ ทั้งสองคนช่วยมิสุรุจับโปเกมอนตัวแรกในวันนั้น เพราะเธอทำให้ตอนนี้แกมีคู่หูเป็นของตัวเอง คู่หูคนนั้นทำให้แกเติบโตและแข็งแรงขึ้น ฉันเชื่ออย่างนั้น เพราะงั้นขอบใจนะ ใช่ จริงสิ บางทีคำพูดคงไม่พอ ฉันจะดีใจมากเลยถ้าเธอรับสิ่งนี้ไป ถ้าเธอสามารถใช้ท่าโต้คลื่นนอกการ battle ได้ เธอก็จะสามารถข้ามผ่านทะเลด้วยโปเกมอนของเธอ ยูกิ พิจารณาจากการเติบโตของลูกกับมิสุรุคุง ตอนนี้ลูกน่าจะสามารถรับมือกับสิ่งที่รออยู่หลังทะเลถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดแล้วล่ะ ชายฝั่งตะวันออกมีโปเกมอนและเทรนเนอร์ที่เก่งมากรอเธออยู่ เริ่มเดินทางและผจญภัยต่อที่นั่น พ่อรู้ว่าลูกจะทำให้ดีที่สุด
ครับผม ผมจะทำให้เต็มที่เพื่อที่จะเก่งเหมือนยูกิครับ ผมว่าผมคงจะต้องไปแล้ว พ่อครับ แล้วเจอกันนะครับ อืม ป่ะ ยูกิ ไปด้วยกัน
มิสุรุคุง ฉันจะตั้งตารอดูเธอและโปเกมอนของเธอแข็งแกร่งขึ้นด้วยกันนะ ยูกิ ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ อย่าลืมแวะไปที่มิชิโร่ทาวน์ไปเยี่ยมหาแม่บ้างนะ
โอเค เราไปก่อนนะครับ
ขอให้ปลอดภัยนะ เรียนรู้ให้มาก ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่ หืม ได้เห็นลูกตัวเองเติบโตขึ้น และออกไปตามทางของตัวเอง ในฐานะพ่อ มันทำให้ผมมีความสุขแล้วก็เศร้านิดหน่อย <laughs> บังเอิญจังเลยนะครับ ผมเองก็คิดแบบเดียวกันเลย <laughs> จริงเหรอครับ แต่ขอแค่ ขอแค่ลูกผมเติบโตอย่างแข็งแรงและสุขภาพดีแบบนั้น ผมก็ไม่ขออะไรอีกแล้ว ครับ ผมเข้าใจว่าคุณหมายความว่ายังไง
เซนริซังบอกเราให้เดินทางผ่านถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดใช่ไหม ขอผมเช็ค Area Nav ก่อนนะ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดอยู่ทางทิศตะวันออกของคินเซสึซิตี้งั้นเหรอ ยูกิ ในเมื่อเรามาด้วยกันแล้ว งั้นเราก็ไปคินเซสึซิตี้ด้วยกันนะ แน่นอนว่าผมวางแผนจะไปเช็คดูถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดอย่างที่พ่อนายบอก <sighs> ค่อนข้างไกลเลยเนาะ กว่าจะมาถึงคินเซสึซิตี้ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดคงจะอยู่ข้างหน้า อยากรู้จังว่าผมจะเจอกับโปเกมอนแบบไหน เราไม่ไหวที่จะไปดูแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะ ยูกิ ผมจะมุ่งหน้าไปที่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปด ถ้าเจอกันรอบหน้าเราต้อง battle กันด้วย สัญญานะ แล้วห้ามผิดสัญญาเด็ดขาดนะ
ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะครับ